เอ้ย ยางหมุนตำอยู่ในหญ้ามึงดู มึงดูพี่น้อง สวัสดีครับไพรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ เลขนี้มื้อนี้ หาไต่ปูไต่ปลาไต่กบไต่เขียดครับไต่อึ่ง แต่มื้อนี้มีที่เด็ดครับนี่ ซุ่มซักปลา ก็ลองเบิ่งว่ามันสิพอบ่ก็สิหาปูหาปลาก็แท่นสมัวครับลองเบิ่ง หาเทียมมันพ่อกบเอากบพ่ออึ่งเอาอึ่งพ่อปลาเอาปลาครับ รุ่นน้ำกันยาวๆแล้วก็ พอรุ่นก็ไต่ไฟแมงดาไปอยู่หาเทียมมัน สี่อย่างหาอย่างแล้วครับหาอยู่หากินบ้านเฮา อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยเสียงเขียดน้อยห้องแซวแซวอยู่ ปุ่นฟังเบิ่ง คักบ้านเฮาก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ อีเกิ่งขึ้นหรือว่า แม่นอีเกิ่งบ่เอิ้นอีเกิ่งแล้วเนาะบ้านผู้ใหญ่นี่เอิ้นดวงจันทร์เนาะ ขึ้นสงสัยฝนสิไปอยู่ล่ะเดี๋ยวเบิ่ง เพราะว่าปกติมันตกมันมืดฟ้ามัวดินบ่เห็น ดินเห็นดาวยังก็อยู่พ่อปานนั้น มื้อนี้ก็ลองเบิ่งหาไต่ปูไต่ปลาครับ อันดับแรกพ่อแล้วครับพี่น้อง แมงดาตัวหนึ่งแล้ว ตัวเถิกย่างดีตัวนี้ ห้ามแหลกเริ่มมาเลยมั้งเดี๋ยวเบิ่ง สิมาอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งช่วงพี่น้องบรรยากาศมันซีมกึ่ม มันเอาไหม นี่ว่าแถวนี้ โอ้เสียงอึงเสียงอึงเข้าคนยางไปหาแล้วมีซีลี เงียบกิ๊บ ไปหาเบิ่งปลาเบิ่งกบเบิ่งเขียดกันเถอะจึงมาเบิ่ง แมงดา ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก จึ๊บเรียบร้อย โอ้ มาแต่งใดล่ะเพิ่น โอ้ มันมาเบิ่งขึ้นแกนี่แล้วนี่ นี่ แกนี่ แกถ้าคุณเป็นไดบุญ ไปรุ่นเราจะเข้ากัน โอ้ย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 อย่าเด้ออย่าเด้อ โตมงามพี่น้อง เอาเรียบร้อย หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ เริ่มมันแล้วแมงดากันตัวหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่ง งงงอยู่กลางทางนี่เลย โอ้ อ้าวงามงามพี่น้อง งาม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  ปลาดุกตัวเงี้ยงามงาม โอ้หมานแล้วหมานแล้ว คืออยู่ขันเป็นสิ พ่อพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอยู่หน้าหนองไผ่ อยู่วางกลางไฟไปรุ่นเลยบักไงเลยปลาดุกไง เรียบร้อย เอาละ ใช่หรอ แม่นบ่หรอ เรียบร้อยแนวไหนเนาะ โอ้กินฝืดเด้อนี่งาน เดี๋ยวไปรุ่นจับไปข้าวกัน โอ้ยเสียงยิง พี่น้องปลาดุกตกเลยเลย โอ้ยตัวใหญ่ตัวงาม ไล่ที่สามแล้วครับ ถือว่ามันแล้ว โอ้ยเสียงอึ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันคักอึ่งห้องเซลเซล โอ้ แต่ว่าเฮาเข้าไปใกล้เจ้าห้องนี่แหละ หาเบิ่งดู พ่ออีกจักโตสองโตบ่ หน้าหนองไฟพระท่านนี่หุด ถึงเลยหญ้าหกอือคืออยู่นี่ เดี๋ยวไปรุ่นพ่อกันนี่พาพี่พาน้องเบิ่ง ยืนยันยืนยันก็ซื้อนี่ครับ ซื้อเลยล่ะ ซื้อนี่ครับพ่อ ซื้อไปกองไฟซื้อไฟไปรุ่นนี้ซื้อนี่หรือ ซื้อเลยล่ะ สับมั้งน่ะ สู้บ่ ยืนยันยืนยันที่ซื้อนี่แล้วมัน โอ้ถืออีหลีโอ้ แม่นพี่น้องแม่น แม่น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  ยังบ่ล่ะ เดี๋ยวอยู่นี่ลงก่อน โอ้แม่นแม่น เสียละ สู้อยู่สู้อยู่ เดี๋ยวไปรุ่นจกกันเด้อ คนเดียวกับวัดสาเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย กูกูกูกลัวอิน โดนเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่มือไปรุ่นใส่โป้มือกันนี่ เอ้ย โตควรบ่หรอ เอาไล่ที่สี่แล้วครับ ไล่ที่สี่ได้แผลเลยงั้น ไปนำหาไล่ที่ห้า โอ้ปวดมือมุมมุบ ปวดมือมุมมุบเลยพี่น้องเอ้ย เจอแผลหนึ่ง กลางใจมือว่าเขาเลิกดอก พ่อขั้นๆนี่เพิ่นว่า สิพ่อวะ เจ้าโตบ่ไล่ที่หาน นี่ถือของแท้คือเก่าจ้ะ ถือยังเอาเหมือนคือเก่าละ นี่บ่น้ำมุน เป็นรุ่นไต่ไปไต่มาพ่อของดีครับพี่น้อง เอ้ย ยางหมุนตำอยู่ในหญ้ามึงดู มึงดูพี่น้อง เอ้ยปลาดุกตัวใหญ่ ครับอีหลีที่เด็ดเลยครับนี่ ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย มึงดูหางมันพี่หางมัน หัวมันอยู่พี่ เอ้ย สุดยอดครับหมานเลี้ยวหมานเลี้ยวหมานเลี้ยวพี่น้องเอ้ย เอ้ยเต็มผืนเลยกำมาเลยว่าต้อง ยืนตื่น ค่อยๆ ดู ใหญ่คักใหญ่เนี่ยปานปลาคอ โอ้ คัก คักคักพี่น้องคักมัน โอ้ แน่นอนอีหลีมื้อนี้ เดี๋ยวไปรุ่นโอปลาใส่กระสังก่อน ใส่ถุงก่อน ไปพี่น้องถือว่ามันแล้วห้องมัน มันนวลน้ำฟังนี่เนาะปลานี่เนาะ ฟังเสียงอึงพี่น้องเอ้ยห้องแซวแซวอยู่ขอไปใกล้ก็บ่ได้ ขอไปใกล้กันเศร้าห้องบับโลด หาก็บ่เห็นหลีตัวในป่าหญ้าพุ่น เราเบิ่งน้ำนวลน้ำฟังสิล่ะ มันบืนออกมา โอ้งานใหญ่สายกลางทงนี่แม่นบ่ได้หุดนี่คักพุ่นแล้วปลานี่ นี่น้ำมันนี่มันบืนมาสิแล้ว ฝนตกฝนลงมันก็บืนออกเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินบ้านเฮา หญ้าหมู่นี่ก็สิเน่าอยู่ดอกยามนั้น ตกฤดูกาลก็สิพอได้เก็บได้เกี่ยวอยู่ติเขาฝนดีทุกหัวปีปัน พออยู่บ่มันสิยับลงไปกลางทง รีแลดรีแลดใช่อยู่เด้ แต่ว่าไปเข็งหน่อยบ่เอาดอกไปเข็ง พ่อกันนี่สิพาพี่พาน้องเบิ่ง หารอมึงกบมึงน่าคือห้องดีแท้ พ่อเด็กไปมกไปอ้อมที่โตมึงนะ คือเบบเบบเอฟเอฟดีแท้ อึ้งเนี่ยว่าย่อมมันแล้วล่ะหาก็บ่พอ หารอมึงกบมึงนะ พอของโตบ่ คือเอฟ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  ไปรุ่นซักกัน เลียลีลีลีมาซักถือเสยไหมพี่น้อง ปลาคอ ปลาคอหน่อย พ่องามเลยอยู่เบิ่ง เออ เอา อยู่ไป กงแรงกงแรงนี่ เหรอ มันเสียใครอยู่เด้บ่คือ กวนมันวิ่งกัน มันลากกันต้องเอามัน เอามันนึงบลาเสืออยู่ โอ้ยกลับไปถึงทาง เอาบ่ถึงทางบ่ถึงทาง วัด ตัวพ่องามพ่อปิ้งพ่อปนพอดี อ๋อน่าจะเป็นไร่ที่ 5ที่ 6นี่เราประมาณนี้เนาะ ใส่ถุงจะเข้ากัน โอ้ดู ปลาเข็งมันบืน ดูพี่น้อง ปลาเข็งมา เสี้ยวเสี้ยวอยู่ พูด มันจะบืนไปหยัง โอ้ยหาใครอยู่หัน หลายหลาย ถือว่าถือแต่ปลาคอปลาดุกไว้เสร็จละ มือห้อยบืนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บืนบืนไปกับไป เดี๋ยวหาบอลไข่บอลนี่เนาะ หล่อเบิ่งแมงดามึงดูบ่นี่ มีหยังบ่ นี่เลยตัวเดียวต่อพุ่น จะได้ป่นได้เจียวบ่แมงดา มีมากโตบ่ แต่ว่าแมงหยังเป็นแมงหยัง เตรียมอยู่นี่ แมงดาคือบ่ปรากฏเนาะเป็นแต่มีมากก็บ่ เห็นโพเห็นสอดแมงดานี่ก็ได้ เด่นไงว่าหั่นช่วงจะเว้นบ่หึ เด่นไงก็บ่อยากมาดิ มีแต่เสียงกบเสียงเขียดห้องแซวแซวอยู่พี่น้อง พูด เสียงเป็นวนๆกันอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งแมงดาข้าวกัน สิตื้มมันอีกตัวสองตัวบ่ อ้าวเด็กแล้วพี่น้องเด็กแล้วเด็กแล้ว ไปรุ่นเลยสิสรุป ให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง ว่าหมานส่ำใด นี่แหละครับทงใด เดี๋ยวปลาดุกหาโตอยู่ เที่ยวออกให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวงามส่ำใด นี่ครับผลงาน ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆงาม บักใหญ่เทือโบก็มีครับบักใหญ่เทือโบ โอ้ว่ามันคักอยู่ ผลงานครับ แล้วโอ้ยบดิน นี่ครับ ใหญ่หลีปลาดุกตัวนี้ ถือว่า เป็นครั้งแรกของพยรุ่นครับที่ได้ใส่นี่ที่ได้ใส่ซุ่ม ซักปลาเป็นเทียแรกของพยรุ่นเพราะว่าพยรุ่นบ่เคย บ่ได้ใส่เทียบ่แม่นเนาะบ่เคยใส่ พอดีไปขอซื้อน้ำพญดา เฮียนไกลๆกันแหละครับ มาไปรอบเมืองน่ะสนดอกพ่อ หาเทียย่ำซับมันสิบ่ได้ มันสิบ่ตายง่ายแล้วก็สิได้เก็บไว้ได้โดนมือ ก็ถือว่า คุ้มค่าครับหมัน คืนนี้แรงนี้ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน พยรุ่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ